มันสิหักเบิดซ้ำบ่จักเนี่ย เก็บมะรุมเอาบ่พี่น้อง เอาบ่จ้า ป๊าด อยู่หม่องนี้ก็แฮงหลายพี่น้อง พุ่น เอากัน แต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะ มันสิหักเบิดซ้ำบ่จักเนี่ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเก็บหมากมะรุมเด้อจ้ะ มะรุม นี่ เก็บใส่กะละมังนี่ เอ้ย นี่แน่ นี่แน่ มะรุม มะรุมด้วยจ้า เอ้า หักซ้ำ <laughs> โอ้ย เก็บมะรุมเอาบ่พี่น้อง เอาบ่จ้า เอามะรุมบ่ เก็บมะรุมเด้อ ไปถึงบ้านเรา เนี่ย หลุดซ้ำ ซอยกันนะ แกงได้หลายอยู่เนี่ย ซอยกันพี่น้อง ซอยกัน ซอยกันเก็บ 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 เห็นไหมจ้า หมากมะรุมจ้ะ เอาดอกเพิ่นไปใส่นำค่ะ เอาดอกนะ โอ้ย พลอยงาเพิ่น นี่หน่วยใหญ่ขนาด หน่วยใหญ่แต่บ่แก่เด้อพี่น้อง บ่แก่ บ่แก่ ให้หมดเลย เก็บให้หมดเลยเนาะ เอาเบิดแน่ หักซ้ำ ไอ้ดอกเพิ่นปงไว้ หักกะปงไว้อยู่ เก็บมะรุมเอาบ่พี่น้อง เอาบ่จ้า เก็บไปเบิดโลดเนาะพี่น้อง เก็บเป็นชุดเป็นชุดไปเลย เก็บไปเลย วันนี้จะแกงส้มมะรุม บางทีเก็บไปเมื่อวานนี่เอง เป็นขึ้นมาอีกแล้วพุ้นน่ะ งวดนี้แฮงเป็นหลายบัดนี้ โอ้ย มันสิหักเบิดซ้ำบ่จักเนี่ย มะรุม มะรุมด้วยจ้า เอ้า หักซ้ำ โอ้ย วันนี้จะเก็บมะรุมนะคะ เก็บมะรุมไปแกงส้มสักกะหน่อย เก็บ นี่แน่ นี่แน่ เอาดอกเพิ่นไปใส่นำค่ะ เอาดอกนะ เอามะรุมบ่ เก็บมะรุมเด้อ วันนี้จะเก็บมะรุมนะคะ เก็บมะรุมไปแกงส้มสักกะหน่อย เก็บ เอามะรุมบ่ เก็บมะรุมเด้อ เก็บมะรุมเอาบ่พี่น้อง เอาบ่จ้า โอ้ย พลอยงาม นี่หน่วยใหญ่ขนาด หน่วยใหญ่แต่บ่แก่เด้อพี่น้อง บ่แก่ บ่แก่ เบิดเลยบัดนี้ เกลี้ยงแอบแปบ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้า เบิ่งอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าพลอยแท้ งาเพิ่นก็ได้ งามะรุมนี่ก็พลอยจังเลย เบิดเลยบัดนี้ เกลี้ยงแอบแปบ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้า เบิ่งอีกต้นหนึ่ง นี่ เก็บใส่กะละมังนี่ เอ้ย เอาดอกเพิ่นไปใส่นำค่ะ เอาดอกนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเก็บหมากมะรุมเด้อจ้ะ มะรุม เก็บหมากมะรุมนี่เวียนหัวบ่น้อ จ้ะ เอาเบิดแน่ หักซ้ำ ไอ้ดอกเพิ่นปงไว้ หักกะปงไว้อยู่ โอ้ย พลอยงาเพิ่น นี่หน่วยใหญ่ขนาด หน่วยใหญ่แต่บ่แก่เด้อพี่น้อง บ่แก่ บ่แก่ เบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง มันสิเป็นท่อนอีกล่ะพี่น้อง บักม่วง ซ่อยกันพี่น้อง ซ่อยกัน ซ่อยกันเก็บ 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 เห็นไหมจ้า หมากมะรุมจ้ะ เก็บไปเบิดโลดเนาะพี่น้อง เก็บเป็นชุดเป็นชุดไปเลย เก็บเบิดเลย เอาดอกเพิ่นไปใส่นำค่ะ เอาดอกนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพาเก็บหมากมะรุมเด้อจ้ะ มะรุม เวียนหัวบ่น้อ ค่ะ เอามะรุมบ่ เก็บมะรุมเด้อ จะมาพลอยแท้ งาเพิ่นก็ได้ งามะรุมนี่ก็พลอยจังเลย นี่แน่ นี่แน่ จะมาพลอยแท้ งาเพิ่นก็ได้ งามะรุมนี่ก็พลอยจังเลย เอาเบิดแน่ หักซ้ำ ไอ้ดอกเพิ่นปงไว้ หักกะปงไว้อยู่ เบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง มันสิเป็นท่อนอีกล่ะพี่น้อง บักม่วง อ่อนๆ ก็แกงแซ่บ เก็บดอกนำเนาะ ผสมผสานกันไปนะจ๊ะ มะรุม โอ้ย พลอยงาเพิ่น นี่หน่วยใหญ่ขนาด หน่วยใหญ่แต่บ่แก่เด้อพี่น้อง บ่แก่ บ่แก่ เอาดอกเพิ่นไปใส่นำค่ะ เอาดอกนะ วันนี้จะแกงส้มมะรุม เอาเบิดแน่หักซ้ำ ไอ้ดอกมันปงไว้ หักกระปงไว้อยู่ ตัวหน่วยใหญ่ๆจ้ะ ไปถึงบ้านเรา เนี่ยหลุดสับ